สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ ก็หลังจากไปหาช่างโดะนะครับ ก็มาตามน้องปกป้องนะครับ มาดูว่า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ น้องยังย้ำตัวเดิมไหมนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ กับเพื่อน FC นะฮะ ที่ร่วมบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนเลขคุณยายเนาะ เดี๋ยวแอดก็จะแวะไปตามนะครับ เผื่อจะได้ไปสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ส่วนเลขน้องรัฐนะครับเนาะ เผื่อท่านใดจะไปดักออมสินไว้เนาะ ว่าชอบมาออมสินนะครับเนาะ ก็ดีเหมือนกันนะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าน้องปกป้องย้ำตัวไหนนะครับ
ไม่ต้องเอา อาปะถูกเบอร์ไหม
ฮะ โอ้
บอกกับมา
เลขอะไรลูก
เลขอะไร
ฮะ เลขเบอร์เลขอะไรลูก
6 บี
บีมาแล้ว
ครับ เอาปกติเอา
ยังไงเนาะคุณยายเยทวดเนาะ
ถูกจะปิด จ้ะ
ยังไงเนาะน้องปกป้อง
น้องปกป้อง
โอ้มาหาละโอ้ ไม่เป็นไร เป็นไงครับคุณยายเดี๋ยว
จ้า
น้องชอบเล่นเนาะ
มันบอกว่า
บอกอะไรเพิ่มเติมไหมคุณยาย
7 โอ้โห 784แค่นั้นแหละ
เหรอไม่ย้ำเลขเดิมเลยคุณยาย
ไม่เห็นพูดเลยไม่เห็นแยะ ว่า
และที่เขาว่าบอกวันนั้นมันออกลาว3ตัวเลยเนาะ ออกอะไรนะ
วันนั้นมันออกว่าบอกว่า7 6 7 9
679
วันนั้น
โอ้ลาวก็ออก679เลยนะ
ในหมดวันนี้
วันศุกร์
เมื่อวานวันศุกร์มันบอกว่า7 6 7 8 4แค่นั้นเลย
อันนี้บอกวันไหนเลขนี้
เมื่อวาน
เมื่อวานบอกอ๋อครับก็ อ๋อแต่ไอ้679นั้นเขาบอกวันไหนแต่มันออกวันศุกร์นะ
วันที่ 19บ่18เด้งสงสัย18เอา
บอก โอ้679มันออกลาว3 ตัวนะ
วันที่ 18นะ
โอ้ออกลาวพัฒนา3ตัว แต่รัฐบาลย้ำแค่ ไม่พูดเลขเดิมนะคุณยาย
เลขเดิม ไม่ได้ยินไม่ได้พูด
ไม่ได้พูด พูดอะไรนะเมื่อกี้
พูดโตเลขเหมือนเดิมเนี่ยพูดโตว่า6 7 9
679
แล้วก็อยู่ไปมาพูดว่า6 7 8 4แค่นั้น
84เนาะ อืม
หมดนี้มันบอกหลายตัวหลายเลขนะ
อ๋อครับ ปกติจะบอกแค่ตัวเดียวสองตัวอย่างนี้เหรอ
สองตัว
อ่า อืมอืมอืม คน อืม ไม่เป็นไรเนาะ แต่วันนี้บอกหรือยังวันนี้พูดไหมไม่พูด
ถามมัน ยัง ไม่พูด
อืมพูดแต่เมื่อวานเนาะ
พูดแต่เมื่อวาน
เออ อ่ะก็ถือว่า เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเด็กเขาก็ไม่รู้เนาะเขาก็พูดออกมาเองเลย
จ้า มันพูดออกมาถามมันไม่บอกหรอกมันก็เล่นไปเล่นมามันก็พูดเอง
อืม เออ
เนาะ
อืมอืม
บอกเลขออกอะไรมันก็ไม่พูดหรอก
ป้องครับ ป้องครับหนูเห็นยายทวดไหมยายทวดอยู่ในกล้องน่ะ
เติมกี
บอกเลขทวดซิวันนี้ออกอะไร
ปองครับ
ป้องครับ
ปองครับ
มาอยู่ข้างๆนี่ ออกอะไรครับวันนี้ เออ
ซึมกี
หวยรัฐบาลออกอะไรครับ
มือซึมเนาะ
อืม รัฐบาลออกอะไรลูกมาอยู่นี่ ป้องครับ
เก็บโทรศัพท์พัง
อ๋อ บอก
ก็ไม่กล้าเย่งเอา
เออ อืมอืมอืม
ถ้าของยายมันก็กล้าเย่งเอาของอเพาะของอเพาะอเพาะตีเอานะ
อืมอืมอืม
มาตรงเย่งของอเพาะ
เบอร์ออกอะไรครับเลขเบอร์วันนี้
เอากระปะสิ
พูดหน่อย
เลขอะไรนะบอกกระปะไป
อืม เล่นไม่รู้จักเหนื่อยเนาะคุณยายเนาะ อืม สรุปแล้วก็พูดแค่เมื่อวานเนาะ
จ้า
เออ รอบนี้ไม่ได้ย้ำให้ตัวเดิมตัวเดียวเนาะ
ไม่ยัง
แต่ก็ยังถือว่าเป็นเลขที่สวยเนาะเนาะคุณยายนะ เลขเดิมย้ำตัวเก่าอีกทีคุณยายไอตัวที่เขาบอกต้องโอ๊ะ
ไหนเลขไหนเลข649
จ้า
ที่สองก็
แต่ก็พูดหลายวันใช่ไหมเลขนี้
พูดหลายวัน
อืม พูดหลายวันก็ไม่แน่เนาะเผื่อใกล้ถึงวันก็
<laughs> ไม่รู้จะออกไม่ออกก็ไม่รู้เนาะ
เออไม่รู้เนาะ
มันพูด หลายเลข
อืม นะวันนี้จะหลายตัวหน่อยแต่เพิ่มมาก็มีหก
มีหก
มี หกมีสี่มีแปดเนาะ
จ้า
เออถ้าเลขตัวเก่ากลับ เป็น649เนาะ
จ้า
อ๋อก็มี64เหมือนกัน
จ้า
เพียงแต่เพิ่มเลข7เข้ามา อืม ส่วนไอ้679นี่จะไปลาวพัฒนาตรงๆเลยนะ ถือว่าเข้า3ตัวนะ679เลยนะ
จ้า
เออ มันจะมารัฐบาลหรือเปล่าเพื่อ FC เนาะ วันนี้ก็ถือว่ามาย้ำเนาะเพื่อน FC เนาะ
จ้า
ก็เดี๋ยวว่าเงียบไปทำไมไม่มาตามน้องนะครับ
ไม่พูดไม่อะไรหรอก
มันเมื่อกี้ได้ยินมันมีแค่เลขสี่นะเพราะได้ยินแต่สี่
อ๋อมี4เนาะ โอ้งวดนี้
สี่ก็มีอะไรมันก็48ของมัน48
แม่ 48 46ไหมคุณพ่อ
เออแค่นั้นแหละ
หรือ49อ่ะ
เออ
เนาะเลขเขาก็มี49 46เพิ่มมาก็48ในกันนะเพื่อน FC เนาะ พอมีเลข4ก็
แต่มันบอกมันเคยเลขมันเคยกลับนะ เลขมันไม่กลับ
อ๋อถ้าบอกก็คือตรงๆอ๋อ
ตรงเลยไม่กลับเลย
แบบ45เนี่ยมอง 45
เออ อ๋อครับครับ
89เอา98มันออกมากับ98เลขตามตัว898เนาะ
อืม อ๋อ
ตามนั้น จะ89
อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเรามาย้ำเดี๋ยวเพื่อน FC จะถามเนาะ
จ้า
อ่ะยังไงเพื่อน FC ก็ทั้งเลขเก่าและก็เลขใหม่เนาะ
จ้า
ก็เดี๋ยวอาจจะลงรูปเลยนะตัวเลขหน้าจอให้นะครับ ก็ลองดูนะครับถือว่าน้อง อาจจะไม่ได้ย้ำเลขเดิมเนาะหรืออาจจะลืมแล้ว เพราะบอกตั้งแต่ต้นงวดเนาะคุณพ่อเนาะ
ต่อ
บอกต่องวดเลยแล้วก็บอกหลายรอบด้วย นะ
ได้รอบ649ได้รอบ
เนาะ แหมไอ้ที่679นี่เข้าเราเต็มๆเลยเพื่อน FC เนาะ เอาละครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณยายทวดนะครับน้องปกป้องนะฮะแล้วก็คุณพ่อด้วยขอบคุณน้องปกป้องนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน FC นะครับเนาะบางคนมีโชคมีลาภก็ได้ร่วมบุญกันต่อสร้างโบสถ์กันไปนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับนะเลขน้องปกป้องนะครับ ก็ถือว่าเลขที่บอกบ่อยสุดก็จะเป็น649นะครับและก็มีเพิ่มเข้ามานะครับ6748ก็เห็นคุณพ่อบอกว่าย้ำแต่เลข4นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้เลขน้องปกป้องจะมาหรือเปล่าจะเข้าเป็นงวดที่5หรือไม่นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณยายครับยายทวดคร
จ้าสัวัสดีค่ะ
บขอบคุณครับคุณพ่อครับ
ขอให้โชคดีทุกๆคน
จ้าครับ